เจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ สัปปาณวรรค สิกขาบทที่เจ็ด ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้ว่าห้ามภิกษุ ชวนผู้หญิงเดินทางไกล ไปด้วยกัน โดยจุดมุ่งหมายที่พระพุทธเจ้าได้ห้ามเอาไว้ ไม่ให้พระเดินทางไปกับผู้หญิง ก็เพื่อความไม่เหมาะสม แล้วก็เพื่อที่ ให้คนเขาพบเขาเห็น มีความเข้าใจผิดได้ว่าเป็นผัวเมียกันหรือเปล่าเป็น ชู้กันหรือเปล่า แล้วก็เพื่อที่จะป้องปรามไม่ให้เกิดอาบัติ กับพระภิกษุ แล้วก็ป้องกันภัยที่จะเกิดกับ ผู้หญิงที่จะถูกโจรทำร้าย ต้นบัญญัติก็มีว่าในขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ พระเชตวันเมืองสาวัตถี ก็มีภิกษุ รูปหนึ่งเดินทาง จาก ชนบทแห่งหนึ่งจะไปเมืองสาวัตถี ขณะเดินทางก็เดิน ผ่านบ้าน หลังหนึ่ง ถึงบ้านหลังนั้นในขณะนั้นผัวเมียเขาก็ทะเลาะกัน ทะเลาะตบตีกัน ไอ้เมียก็ ทนไม่ได้ก็หนีออกจากบ้าน พอเดินมาตามทางถนนก็ เห็นพระ ก็เลยขอพระติดตามไปด้วย พระก็ ตอบตกลง ก็เดินตามมาก็แล้วกัน ฝ่ายสามีเนี่ยเมื่อ ภรรยาของตน หนีออกจากบ้าน ก็ติดตามไป ปรากฏว่าไปทันกันไปเจอกันปรากฏว่าเห็นภรรยาเดินกับพระ แล้วก็คิดว่าเออ พระรูปนี้คงจะเป็นชู้กับ ภรรยาของตนมั้ง แล้วก็เลยทำร้ายพระ จนบาดเจ็บ ฝ่ายภรรยาก็ เข้าห้ามบอกว่าไม่เป็นความจริง ขอพระเดินทางมาเท่านั้นเอง แต่ว่า พระนั้นบาดเจ็บไปแล้ว พระก็เดินทางมาถึงเมืองสาวัตถี พอมาถึงแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับพระภิกษุทั้งหลายได้ฟัง พระภิกษุทั้งหลายได้ฟังแล้วก็ติเตียนพระว่า ท่านเป็นสมณะไม่เหมาะสมที่จะเดินทางไปกับผู้หญิงสองต่อสองอย่างนั้น ก็ทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดได้ ไปโทษเขาก็ไม่ได้เพราะว่าเราไปให้เขาเดินทางมาด้วยนั่นเอง ที่สุดแล้วตัวเองก็ บาดเจ็บเอง และภิกษุเหล่านั้นก็นำเรื่องราวเหล่านี้มาทูลต่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ ประชุมสงฆ์ บัญญัติ สิกขาบท ขึ้นมาว่า ภิกษุ ชวนผู้หญิงเดินทางไปด้วยกัน เมื่อสิ้นระยะบ้านหลังหนึ่ง ต้องอาบัติปาจิตตี นี่เป็นอาบัติที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้ ฉะนั้น พระภิกษุ ก็ต้องระวังในการเดินทางไปกับผู้หญิงสองต่อสอง เพราะจะทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดได้ต่างๆนานา เราไปโทษคนอื่นก็ไม่ได้เราต้องป้องกันตัวเองก็คือไม่ให้ผู้หญิงเดินทางไปกับเราสองต่อสอง ไม่ควรชวนผู้หญิงไป ถึงแม้ผู้หญิงจะขอไปด้วยเราก็ไม่ควรให้ไป เพราะเรื่องราวเหล่านี้เกิดมาแล้วในสมัยพุทธกาล อาตมาภาพก็นำมาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเจริญพร